ตอนนี้คงจะชัดเจนเลยว่ายอดขาย Toyota Yaris Cross น่าจะทำยอดขายเป็นอันดับหนึ่งของ SUV ราคาไม่เกินล้านบาท เพราะว่ายอดจอง 7 วันนับตั้งแต่เปิดตัวก็ปาเข้าไป 8,000 กว่าคันแล้ว คิดว่าเมื่อครบ 1 เดือนคงมียอดจองรวมกันมากกว่า 10,000 คัน เหตุผลหนึ่งที่มีการตอบรับดีมากขนาดนี้คำตอบที่ทุกคนรู้กันก็คือมันเป็น SUV Hybrid ที่ทำราคาไม่เกิน 900,000 บาท แต่ให้ออปชั่นเหนือกว่าคู่แข่งในตลาดทั้งหมดที่เรียกว่ากินขาดไปได้เลย โดยเฉพาะหลังคากระจกที่หาได้ยากมากกับรถราคา 800,000 บาทในไทย แม้ว่าอาจจะมีข้อเสียเล็กๆน้อยๆพอให้เห็นประปรายบ้าง แต่บอกไว้เลยว่า นี่คือปรมาณูลูกใหญ่ที่ทำให้ตลาด SUV ขนาดเล็กในไทยระเบิดขึ้น นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ SUV ราคา 800,000 บาทที่จำหน่ายในก่อนหน้านั้น ได้รับผลกระทบเต็มๆแน่นอน เพราะพูดตรงๆว่ามาก่อนก็เสียเปรียบหลายจุดแน่ๆแหละ อย่างน้อยการมาทีหลังของ Yaris Cross ก็มีการ checklist ทุกอย่างว่าคู่แข่งก่อนนั้นทำอะไร โตโยต้าก็ต้องจัดเต็มด้านอุปกรณ์มาตรฐาน แล้วใครคิดว่าจะต่อก่อนได้ล่ะครับ ที่สำคัญโตโยต้าเองก็เป็นแบรนด์ที่แข็งแกร่งที่สุดด้วย เรียกว่ามีความพร้อม ใครจะกล้าหือล่ะ แต่ถ้าใครอยากจะกล้าหือกล้าอือบอกไว้เลยว่า มาทีหลัง Yaris Cross ต้องดีกว่าเท่านั้นถึงจะโค่นได้ครับ ทุกคนเชื่อหรือไม่ว่าผู้ที่พอจะต่อต้านความแรงของ Yaris Cross ในไทยได้ มีเพียงแค่ Mitsubishi xForce Hybrid ที่จะเปิดตัวในไทยประมาณไตรมาส 3 ของปี 2024 ด้วยเหตุผลคือเปิดตัวที่หลังมันน่าจะมีโอกาสเก็บเกี่ยวข้อมูลคู่แข่ง และทำรถออกมาได้ดีกว่า และยืนยันซ้ำสองว่าเวอร์ชั่นที่จะขายในไทยเป็น Mitsubishi xForce Hybrid มีการยืนยันแล้วว่า Mitsubishi Hybrid จะไม่มีความเกี่ยวข้องกับ Nissan e-Power แต่อย่างใด มันเป็นระบบไฮบริด 1,500 ซีซีที่ Mitsubishi Motors พัฒนาขึ้นมาใหม่ด้วยตนเอง น่าจะเป็นการนำเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรใน Xpander จับคู่มอเตอร์ไฟฟ้า 1 ลูก และแบตเตอรี่ที่ยกมาจาก Outlander PHEV คงเหลือแค่เพียงว่า Mitsubishi จะพัฒนาออกมาให้แรงและประหยัดเท่าที่ลูกค้าคนไทยคาดหวังได้หรือเปล่า ให้พูดตรงๆ แม้ Mitsubishi xForce อาจจะได้เปรียบในด้านของดีไซน์แพ็กเกจตัวรถบางอย่าง ที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกเคลิ้มได้มากกว่า Yaris Cross แต่เราต้องดูกลยุทธ์ของพวกเขาอีกทีดีกว่า โดยหลักการแล้วการที่ Mitsubishi xForce Hybrid จะชนะ Yaris Cross ในไทยได้ มันง่ายสุดๆเลยก็คือต้องตั้งราคาจำหน่ายไม่เกิน 900,000 บาท หรือว่าจะถูกกว่า Yaris Cross เสียด้วยซ้ำ เพราะว่าเบอร์ใหญ่สุดของตลาดลงมาเล่นสงครามขนาดนี้แล้ว และ Mitsubishi จะต้องอัดอุปกรณ์มาตรฐานให้เทียบเท่าหรือว่าดีกว่าด้วยซ้ำ แต่ในโลกความเป็นจริงนั้นดูเหมือนว่าสิ่งที่เราเรียกร้องอยากให้ Mitsubishi xForce Hybrid ในไทยกระทำเช่นนั้น มันดูยากเย็นพอสมควรเลยนะ ถ้าหากไม่นับเรื่องสมรรถนะของ Mitsubishi 1500 Hybrid ที่ต้องลุ้นกันแล้วว่ามันจะดีกว่าพี่โตหรือเปล่า ก็ดูมีแนวโน้มว่า Mitsubishi xForce Hybrid ที่จะผลิตในไทย ไม่น่าจะมีอุปกรณ์มาตรฐานบางอย่างที่สู้ Toyota Yaris Cross ในเมืองไทยได้เลย รู้ไหมครับว่าทำไม เพราะว่าเราสำรวจโบรชัวร์ X-Force 1,500 cc ในอินโดนีเซียเวอร์ชันล่าสุด พบว่าอุปกรณ์มาตรฐานติดรถนั้นไม่โดดเด่นเท่าไหร่เลย เท่าที่สรุปก็คือ มีเพียงแค่ถุงลมนิรภัย4ใบ ไม่มีหลังคากระจก เบาะนั่งคนขับปรับมือ แอร์ออโต้2โซน ระบบควบคุมการทรงตัว ระบบ Cruise Control ก็เป็นแบบธรรมดาธรรมดา ระบบเตือนถอยหลังเมื่อมีสิ่งกีดขวาง RCTA พร้อมกล้องถอยหลัง ระบบเตือนจุดมุมอับสายตา ระบบตรวจวัดแรงดันลมยาง โหมดการขับขี่ 4 โหมด จุดขายออปชั่นเด่นมีเพียงแค่หน้าจอสัมผัสตรงกลาง 12.3 นิ้ว ระบบเครื่องเสียง Yamaha Premium 8 ลำโพง และขนาดตัวถังภายนอกที่ดูเหมือนว่าใหญ่กว่า Yaris Cross นิดหน่อย ถ้าพูดตรงๆ ทั้งหมดภาพรวมเบื้องต้น Mitsubishi X-Force ในอินโดนีเซีย มีออปชั่นมาตรฐานที่จางกว่า Yaris Cross เยอะมาก โดยจะเน้นหนักไปที่การตกแต่งภายนอกที่จัดเต็มด้วยไฟ LED รอบคัน และล้ออลลอยขนาด 18 นิ้วทุกรุ่น แต่ราคาจำหน่ายดันไปชนคู่แข่งตรงๆอย่าง Honda HR-V ในอินโดนีเซียจังๆ ก็ดูเหมือนว่ากระแสการตอบรับรถคันนี้ในอินโดก็ดูเหมือนว่าจะไม่เปรี้ยงปร้างเท่าไหร่นะ แต่ทางนี้ต้องรอดูยอดขายจริงหลายๆเดือนก่อน ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นล่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าในโลกความเป็นจริงแล้ว Mitsubishi X-Force ใช้พื้นตัวถังหรือว่าแพลตฟอร์มที่ Mitsubishi พัฒนาเองขึ้นมาทั้งหมด ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับ Nissan V Platform หรือ Nissan Kicks แต่อย่างใด และเมื่อใช้แพลตฟอร์มแยกเอกเทศ และพื้นที่หรือโซนการขายของ Mitsubishi ทั่วโลก ไม่ได้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรเท่ากับ BRIC จากแบรนด์ญี่ปุ่นหรือเกาหลีใต้ ก็ยิ่งทำให้มีการประเมินแล้วว่ายอดขาย X-Force ทั่วโลกต่อปี น่าจะทำได้ไม่สูงสักเท่าไหร่นัก เหตุนี้เองจึงทำให้ Mitsubishi Motors ต้องจำกัดต้นทุนการพัฒนาและการผลิต เพื่อให้คุ้มทุนมากที่สุด และหนึ่งในนั้นก็คือ การพยายามเกลี่ยอุปกรณ์มาตรฐานในสิ่งที่ลูกค้าต้องการมากที่สุด มากกว่าที่จะใส่ออปชั่นหรูหราเพื่อดึงลูกค้าด้วยความคุ้มค่า ส่วนหลังคากระจกที่ไม่ได้ใส่นั้นก็มีการเคลมมาว่า ใส่หลังคากระจกก็ทำให้น้ำหนักตัวรถเพิ่มขึ้นทำให้ความประหยัดลดลงครับ และนี่ก็เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงมากที่สุด นับจากนี้อีก1ปี Mitsubishi Motors Thailand จะสามารถปรับอุปกรณ์ของ X-Force Hybrid ให้สามารถสู้กับ Yaris Cross HEV ในไทยได้สมน้ำสมเนื้อหรือเปล่า อย่างน้อยๆในไทยเนี่ยควรให้ถุงลม 6 ใบได้แล้ว รวมถึงเบาะนั่งไฟฟ้า ระบบความปลอดภัยต้องจัดเต็ม ส่วนหลังคากระจกคิดว่าเวอร์ชันเมืองไทยไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ครับ หาก Mitsubishi X-Force ในไทยไม่ปรับออปชั่นอะไรเลย ไม่เช่นนั้นแล้ว การจะดันยอดขายรุ่นนี้น่าจะเหนื่อยหนักกว่าที่คิด เพราะว่าตัวเองยังมีโอกาสใน 1 ปีในการปรับกลยุทธ์ หากปรับจนสู้ได้มั่นใจเลยว่ายอดขายต้องมาแน่นอน อาจจะไม่ชนะ Yaris Cross ในไทย แต่มั่นใจเลยว่าเกาะเบอร์ 2 ของตลาดด้วยยอดขายหลักพันคันต่อเดือนมั่นคง ก็ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าทายออกมาแล้วแพ้ ก็ต้องยอมรับเรื่องยอดขายเหมือนกัน โอกาสมาถึงแล้วก็เท่ากับว่ากล้าปรับตัวไหมครับ จบคลิปเพียงเท่านี้